เขาวางไว้เนี่ยเขาวาง
สอง สาม เตรียมเบี่ยงซ้าย หนึ่ง สอง สาม
นะครับนี่ยังไม่เบี่ยงครับถ้าเบี่ยงซ้ายก็เบี่ยงไปนะครับผม นี่คือคำสั่งนะครับผม ก็เอาตามนี้นะครับ ดังๆครับพูดดังๆครับ สอง
สอง สาม
ไม่ใช่ครับผมเอาใหม่ครับทำตามผมนะครับ
สอง สาม เตรียมเบี่ยงซ้าย หนึ่ง
เท้าซ้ายครับผม เท้าซ้ายหนึ่ง
สอง สาม
ครับผม เท้าต้องชิดนะครับ เท้าต้องกลับมาเป็นครั้งที่สามตลอดนะครับ